พาเขาไปได้40 ล้าน
อืม
สิให้ปู่ไปอยู่บ้านหลัง40
บ้านมุก
ล้าน
ราคา 40 ล้าน
โอ้ปู่บุญมีเปลี่ยนไป
จ้ะจักสิไปหรือบ่ไป
จะได้ไปอยู่ บ้านราคา40 ล้านนะคะพี่น้องเนาะ
จักสิไปหรือบ่ไปจ้ะ
ให้ว่านี่จากทางพุ่นมาแห้งล่ำซ้ำ
จังก็นี่อีก
อืม
อันนี้ยังส่วนหนึ่งเป็นบ่ปู
อืม
อันบ่กล้าว่าไปแห้งกว่านี้
อ๋อครับครับครับ
อืม
อันบรรดา ลูกศิษย์ของปู่ฤาษีมาแต่ปฐมกาลมกาล
อืม
สิบ่ว่าท้าวกำพร้าผีน้อยท้าวกำพร้าข้อขาดข้าวกบน้อยท้าวกำพร้าเสือเน่า
อืม
ท้าวกำกาดำส่วนนี้เป็นลูกของปู่ฤาษีเบิด
อืม
ท้าวกำกาดำเป็นลูกของปู่พระอินทราเทวราชจ้ะ
อืม
แต่หลวงปู่นี่เป็นลูกของปู่ฤาษีเขาเจ้าต้องมาตามทาง
อืม ค่ะ
ส่วนผลสุดท้ายลูกปู่ฤาษีนี่
อืม
ส่วนมากจะได้ลูกท่านหลานเธอลูกพญาพุ่นเด้
ค่ะบ่ธรรมดาเนาะปู่เนาะ
ของ คนผลสุดท้ายมันจ้ะ
ค่ะโอ้สาธุ
ค่ะปู่ สาธุ
ตรงนี้ไม่แน่นอนจ้ะ
มันสิได้เจ้าใหญ่ในโตหรือลูกพญานาคเมือนก็อย่าลืมมันพวกอันกระตอกกระต้อยนี่เด้อเด้อปู่เด้อ
หากินสมบัติน้อยพูน นี่ว่าใส่วิน
ครับ
พูนหากินสมบัติน้อยอยู่พุ่นอยู่สามมือสามนิ้วสี่ไปพุ่นได้พุ่นยังบ่พอพูดห้านิ้ว ยังบ่พอกับ10นี่พูนหากินสมบัติน้อยพุ่นแม่นบ่
ค่ะ
จ้ะ
เออ
เป็นจังซั่นไปก็บ่แน่นอนชีวิตบ่แน่นอน
บ่ธรรมดาเนาะปู่เนาะ ค่ะ
กษันบ่ได้ซัดเซปาเนจรมาถึงจุดมุ่งหมายมันดอกจ้ะ
อืม
มองนี่เป็นวังเก่าดินี่จ้ะ
อืมวังเก่า
วัง วัง
บวก
เก่าเลยบวกไปเลย
บวกเงินบวกทองเลยบ่ปู่
บวกมันคักๆเลยนี่บางนี่
แต่ว่าปูนี่ไปใส่ว่าแม่นสีคนนี่มองว่าบ่เหลือแล้วไปทางใดก็บ่ดี แต่ว่าปูไปฮอดหม่องใดแห้งดีไปหน้าเนาะแปลกเนาะพวกฤาษีโลกเนี่ย
อืม
โอ้ยแม่นเบิดอยู่นำหมู่นี่จ้ะ
อืม
แม่นเบิด
ครับ
อืม
แล่นรถออกไปนี่
อืม
ไปเลี้ยวขวาไปฮอดพุทธก็เลี้ยวซ้ายตรงออกไปก็เหมือนเมื่อทางบ้านเฮารถแม่จ้ะ
ค่ะ
นี่แม่ใกล้ๆนี่แม่นี่แม่นี่แม่
อืม
นี่แม่ฝากเสาไฟฟ้านี่แม่นี่แม่นี่แม่
จ้ะอืม
เส้นเมื่อบ้านเฮาแม่
โอ้
บ่ได้แล่นนำพุ่นที่พุ่นตลาดไทยที่พุ่น
ค่ะ
นี่ทางเมื่อบ้านเฮาแม่
อืม
นี่แม่ออกไปนี่ก็ไปพิษ
อืม
ไปแยกอัน บ้านฮอดพิษณุโลกซ้ำ
อืม
มันเป็นทางแยกซื่อๆ
ค่ะ
ครับ
นั่น
บัดนี้งวดนี้นี่ที่มั่นใจมื้อนั้นเป็นจั่งใดเพิ่นมาให้เป็นจั่งใดแหน่ปู่เพิ่นภูมิบ่หรือจั่งใด
มวยมาทายเบิ่งหัวจะขึ้นมา
อืม ไปเอาไปดูอ่ะตัวนี้เอาไป อ่า ให้บ่เป็นหยัง
นี่
เดี๋ยวนะครับ
นี่
เดี๋ยวหากล้องพวกนี้ก่อนครับ
อืม ลง ลงเลยลงเลย
มันค่อยบ่พลาดช็อตก็
ลงเลย
นี่นอนฝันมันมาบอกกันเฮ้ยก็เลยเอาปากกามาเขียนไว้เศร้าหาปากกานี่นี่งวดมึงหันจ้ะ
ใส่ปู
อ๋อฝัน
อืม
จ้า
อืม
นี่
298 902 03
บ่แม่นเก้าหรือว่าแม่นจ้ะ
อืม
มีแค่นี้
อ๋อ
โอ้
289 02
2 289 02 03อ๋อ
งวดนั้นเด้
ที่อันปูให้02เนาะค่ะออก 20
อืม อืม
เขาเจ้าถึงเบิดเลยเสียมจ้ะ
อืม อืม
อืม
ฝันก็ลงหูเมืองกันมา
อืม
แต่ว่า ผู้หนึงบอก03ผู้นี้นางอยู่นี่เขาก็นางอยู่นี่เด้
อืม แต่ว่างวดนี้ปู่มั่นใจตัวใดกับงวดนี้นะ ตัวนี้บ่
980บ่ตัวนี้คนละอย่าง
โอ้อันนี้ของงวดที่แล้วโอ้งวดที่
อันนี้งวดที่แล้วเข้า
จ้ะงวดนี้
แล้วเขาที่เขา 02
9 9 8
อืม
0แล้วก็
อืม
2992
ค่ะ
อืม
สุดยอด
บ่บอก
โอ้โหน้ำมันใสแล้วมันบ่ขุ่นบ่ค่ะปู่
ไม่น้ำมันลึกแม่
อืม
อ๋อ
มันไม่น้ำตื้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำ10 เมตร20 เมตรมันสิบ่ห้วยบ่มีน้ำกวดมันเนาะก็เห็นตัวเนาะน้ำลึกมันบ่ขุ่นเด่นบ่
ครับ
มันใส
ค่ะ
อันมีแต่น้ำตื้นๆแล้วมันขุ่นอยู่นะ <laughs> เห็นบ่นั่นตัวยางมาขุ่นบ่ซั่น
อืม
ฝนมันบ่สาดบ่ครับผม
บ่จ้ะบ่มีสาดบ่สาดบ่หยังอยู่นี่ก็สำบาย
อืม
แต่ว่าที่นี่แรง
อืม
เจ้าที่แรงบ่ครับ
แรงเด้ จ้าของดีพร้อมอยู่นี่ตายว่าไม่น้อยๆศพเด้พวก
ค่ะ อืม
รุ่นเก่าๆในวังนี่จ้ะ
อืม
ปูมาปูเห็นจังไดบ่ครับ
เขาเจ้ามาเล่นน้ำอยู่จ้ะ
อืม
อ๋อ
ออกมาให้เห็นเป็นโตเป็นตนบ่ปู่หรือจั่งใดค่ะ
ก็อันนี้มันเป็นส่วนบุคคลเขาเจ้าก็ย่างขึ้นมาเลยจ้ะ
โอ้เป็นบวกเป็นวังนี่เป็น
ย่างมาจ้ะ
ทรัพย์สิน ของสมัยโบราณโอ้ของสมัยก่อนเนาะปู่เนาะ
กษัตริย์ สมัยร.5
ค่ะค่ะ
นี่บ้านของว่ากะซ่า
อืมเฮาบ่บอกก็ได้ปู่เอาเว้าผู้สำคัญว่าเท่าไป
ผู้สำคัญของประเทศไทย
เออ ค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็เขาเจ้าเว้า
เขาห้องวังน้อย
อืม
คนเข้าใจ
ครับ
ค่ะ
วังหลวงก็เข้าใจ
ค่ะอืม
มันคืออย่างรุ่นก่อนก็รู้จักเบิดอาจารย์อยู่หม่องปู่มีอยู่คือวังน้อยจ้ะ
จ้ะปู่ ค่ะ
อืม
ค่ะอืม
จ้ะแม่นเบิดอาจารย์
อืม
เขาเจ้า เฮ็ดใหม่บูรณะใหม่
อืม
เขาเจ้าก็เลยปล่อยไปอยู่เมืองใหม่
อืมนี่ล่ะวังสมบัติเนาะปู่เนาะ
มาฮอดแล้วเด้
ค่ะสาธุ
โอ้ บ่ต้องอัดเซา
อืม
เก้า
มีเรื่องสิบอกให้ฟังบัด
อ่า
นี่
ค่ะ
นี่ของเราเด้จ้ะนี่
อืม
เฮาอยู่นี่
ค่ะอืม
เราจะแต่งไฟแต่งหยังให้เบิด
อันผู้มายืนอยู่เมื่อกี้
ปู่
บ่
นี่
ปู่จับให้ลูกเจ้าว่านะ
คนละอย่าง
จ้ะเอาลงตามก็หนาเนี่ยอยากเห็นหน้ารอๆจ้ะโอเค
อ๋อปานนักโทษเราเป็นแขนคอเลย
<laughs> เออตัวนี้ปู่บอกเตรียมรับเงินล้านค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมรับเงินล้านเด้อค่ะเตรียมรับเงินล้าน เลขตัวนี้เตรียมรับเงินล้านค่ะพี่น้อง
โอเคจ้ะ
980 2662รวยอย่างเดียว เตรียมถอยฟอร์จูเนอร์
บ่บอกอีกเด้จ้ะ
บ่บอกอีกแล้วปู่อะ
บ่บอก
จัดไปจัดไป
บ่บอกอีก
แนวทางแนวทางฝากตอนจ้าเฮงเฮงปังปังรวยรวย
อัน3 ตัวบนนั่นซื้อ2ตัวนั่นไม่เด้อ80
โอ้ยัดมักเดียวใจเดียวเลยนะตับแตกเลยเนาะปู่
พิจารณาเอาเด้อพวกเจ้า
ลงช็อป ได้ละ
เฮ็ดเอาเองเด้เป็นอันนี้ให้ก็ต้องเป็นอันนั้น
ค่ะลงช็อปยูทูบ มันยันปิ๊
งามบ่
งามปู่งามสาธุ
โอ้ยคักไปโทษ เห็นชัดตัวนี้
งามปานผ้าไหมราคาเป็นหมื่นพุ่นละปู่
980นี่ ยะโสกัน
อืม
เพราะว่า ช่องนี้ บ่ว่าบอททั้งช่อง YouTube จ่ายเงินบ่ทันเขาหูจักบุญมีเลยจ้ะ
อืมแม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
อืมโอ้ดูเดือดเล่นบ่ปู่
เด็ด แม่นเขาพอใจหลวงปู่มีได้จ้ะ
อืม อืม
จริงๆจ้ะแม่นหลวงปู่มีบ่ได้เข้าไปสัมมนาหรือไปคุยเขาผสมนิเทศกับเขาแต่ปู่มีหูจักจิตหูจักใจของช่อง YouTube นี่จ้ะเพราะว่าช่อง
อืม
YouTube หน่วยนี้
อืม
มันดัง มันดังกว่าช่อง YouTube ทั้งอื่นเด้อจ้ะ
ค่ะสาธุ
มันแล้วมันก็ เขาเจ้าเห็นเฮาเขาเจ้าก็ดีใจเขาเจ้าก็อุ่นใจทั้งช่อง YouTube
อืม
ช่องนี้เด้ช่องของพรพระรวยสุพระรวยหยังของพระรวยอยู่ในหน่วยนี่เด้จ้ะอันนี้บอกให้ฟังเด้จ้ะ
อืม
ลงรถมื้อนั้นมา ฮอด6 โมงเช้าลงรถจากหนองคายมา ฮอดนวนคร วินมอเตอร์ไซค์อยู่นวนคร30คันปู่บุญมีใช่ไหมปู่บุญมีใช่ไหมบ่แม่นปู่บุญมีบ่มาดอกเนี่ย แม่ค้าคนหนึ่งเพิ่นก็ขายกับข้าวแกงอยู่ไปซื้อข้าวจี้กิน
อืม
เขาว่านี่ปูนมีใช่หรือเปล่าเขาเลยกดโทรศัพท์ไปเบิ่งพวก YouTube นี่ปูนมีนี่อัศวินนี่เห็นเบิดด้วยหั่น
อืม
เพราะว่ามันกล้องแต่ละตัวโทรศัพท์เขามีคู่มือคนไหมจ๊ะ
ค่ะแม่นปู่
เขาเอาให้เบิ่งบ่แม่นบ่แม่นปูนมีผมหนูจำได้ลูกพระคำเนี่ยตายแล้วกดจบเลย
บัดนี้ปู่เว้าให้ลูกแหน่ผู้ใดกดไลค์กดแชร์งวดนี้จังได๋ก็ได้สามตัวอยากได้คนติดตาม
จ้า บ่หาแต่ว่าเขาก็ติดตามอยู่แล้วจ้ะ
<laughs>
ของมันนี่เขาขาดปูนมีบ่ได้จ้ะในโลกนี้เด้ในประเทศไทยนี่
จ้าจ้า ค่ะ ค่ะ
เรียนนี่ตาช่องอยู่นี่อย่าเบิ่งช่อง YouTube พวกตัวจ้ะ
เพราะว่างวดที่แล้วก็เข้า0220เต็มๆเนาะปู่เนาะ
เขาฟังอยู่
ค่ะงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆค่ะ
แม้นตัวส่งออกไปมันเขาก็ดีใจแล้วว่า บอกให้สั่งFC เด้อจ้ะ
อืม
ไปพิจารณาเบิ่งเลขที่ปู่มี
อืม
บอกไปให้นำ
อืม
กระวังบวช
อืม
กับศึกคำเว้าคำจาก็บ่คือเก่า
อืม
แม้แต่ก็บุคลิกภาพก็บ่คือเก่า
ค่ะตัวใดมันสิคมกว่ากันบัดนี้ปู่
มันสู่เป็นจังซี่บ่ได้จ้ะ
อ๋อตัวนี้คมเว้าหยังก็บ่ได้ผิดไผ
โอ้ยแกเกลือเล่นก็สิเป็นหยัง อยู่เข้มคือเก่าเกลือนั่นเนาะ
<laughs> เข้มคือเก่า <laughs> อ่า
นั่นแหละจังบอกให้ว่า
ค่ะ
เป็นจังไดก็สร้างถ้าตราบใดยังอยู่ในทางเส้นนี้
อืม
ก็สิบอกโปรดสัตว์ไป
ค่ะ
บ่มีก็สร้างเจ้าของบ่มีก็สร้างขอ
ค่ะ
ให้ พวก FC หรือพวกนักจัดรายการหรือพวกที่เบิ่งช่องอยู่บ่ว่าแม่ค้าแม่ขายวินมอซอกมอไซค์รับจ้างอิหยังก็สร้าง
ค่ะ
ทุกสาขาอาชีพจ้ะ
อืม
เอาไปซื้อลองเบิ่ง
ค่ะโอ้ให้ได้
ถ้านักก็นัก2662เด้อซื้อกลับนำเด้อ
ถ้าหนักเนาะปู่เนาะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
บนน่ะคือ980ซื้อบน8008นำเด้อ
ค่ะ
อย่าเอาแต่ตัวเดียวหลาย
ก็คือว่าอัดล่างแล้วได้เลยเนาะปู่เนาะ
จ้านี่จ้า
อืมอืมค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะปู่ขอบคุณหลายๆ
นี่ จ้า
อืม
อันนี้ล่าง
ค่ะ
อันนี้บน แต่ว่าตัวนี้หั่นมันขาดบ่ได้เพราะว่าเป็นเลขผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเขาบ่ขึ้นหัวก็ลงท้าย
ค่ะ ค่ะ โอ้บ่หัวสักกระเทียมลงก็อย่าลืมกันเนาะปู่เนาะเอา
บ่ตัวนี้
ค่ะ
ถ้าบ่อยู่หัวก็อยู่ท้าย
อ๋ออยู่หัว
บ่ให้ฟังซื่อ
เออแต่ว่าบ่ได้
บ่แม่นบ่ให้ฟังซื่อเพราะว่าเลขมันเป็นเลขประเทศไทยตัวนี้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะอืม
เอาไปใช้ก็ได้เห็นไหม
ค่ะ เอาไปใช้กัน
มาไปหลักหน่วยก็ได้หลักสิบก็ได้แต่ว่าเอาไปหลักร้อยก็ ไปหลักร้อยนี่นานๆเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิไปจังซี่จ้ะ
โอ้เพิ่นสิไปเลี้ยงไปจังซี่เนาะปู่เนาะ
จ้าไปหลักร้อย
แต่ว่า 6 6226นี่อัดล่างอย่างเดียวเลย
ของมัน แม่นจ้า
ค่ะ
ล่างบ่ต้องออกว่า ห้วย6กับ9มันตัวเดียวกัน
บ่ว่าบ่ว่า
บ่ว่า
มันบ่แม่นของแท้
มันไปน้ำปาก
ค่ะ <laughs> ของแท้ต้อง
บ่ต้องว่าเลย
ของแท้ต้องบ่ว่าโอ้
บ่เป็นเด้คำว่าคำว่าก็ว่าตัวนี้เลยล่ะจ้ะว่าจังซี่ล่ะ
อ๋อค่ะว่าเก้าก็คือเก้านี่ละ
เพราะว่าเห็นเพิ่นเว้าสู่ฟังแนวนั้น
อืม ค่ะ
คาถา
ค่ะ นี่เนาะปู่เนาะ
จ้ะ
ครู
บ่แม่นว่าเห็นเหรียญเด้อจ้า
ครูคาถาใคร
อันนี้คู่คาถาพวกเจ้าบ่กล้าซื้อผ้าไหมผืนนี้มาใส่ค่ายเด้อจ้า 13,000เด้อจ้านี่ผ้าไหมผืนนี้เด้อจ้า
ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะปู่13,000นะคะพอไหมค่ะ
13,000เงินเขาเจ้าก็ใส่ 2-3,000 มาได้อยู่นี่จ้า
ค่ะปู่
ก็บ่เป็นหยัง
เนาะค่ายขอเนาะปู่เนาะ
จ้าซื้อภูมิสางพระเจ้า
ค่ะซื้อพุ่มสั่ง
จ้าถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้
ค่ะ
เพราะว่าต้องเฮ็ดมันถูกต้องตามกฎหมายเพื่อว่าอยากให้ลูกให้หลานมีเงินมีทองใช้แม่นปูนมีถูกอะ
อืม
หรือบ่ถูกก็สร้างดอกไปขอแต่ว่า ไปทำดีได้โปรดสัตว์ให้โลกมนุษย์
ค่ะ โอ้สาธุ
ได้กินข้าวได้กินน้ำมีข้าวมีน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ในสลัมซื้อ5
เอา เนาะปู่เนาะ
บาท10 บาทก็บ่เป็นหยังเด้อ
ค่ะ
บ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ก็จะเห็นตัวมากอะสามติดต่อทั้งสอง พร พารวยอีกขออย่า ขอว่าอีกอย่างหนึ่งเด้อ
ค่ะปู่
วัตถุมงคลปู่มีที่อยู่กับ พร พารวยสุพารวย
ค่ะ
อัศวินพารวยดาวรุ่งเรืองพารวย
ตอนนี้เขาเจ้ากำลัง โอ้ ปู่เมตตาเฮ็ดสีเผิงเพิ่มได้เด้อเขาเจ้าว่าสีเผิงมันมีหน่อยเนาะ